ก็ช่องที่มียอดวิวเยอะที่สุดก็คือไอ
เออ
โอ้แสงเอาแสง
โอ้แสง
โอ้แสงเจ้า
แสงตะเวนจ้า
โอ้แสงตะวินจ้า
เอา
แต่ก่อนยอดวิวที่เยอะที่สุดของผมประมาณ 600กว่า
วัดโกกาก
600กว่าวิว
อยู่ย่านไหน
อืม
ครับ
ในช่องอ่ะ
วัดโกกากอยู่ย่านไหน
เยอะสุดแล้ว
ข้ามแม่น้ำท่าจีนไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็อยู่คู่ขนาน
พอแต่ลงองค์อิงไปคลิปเดียวครับ
เออ
สมุทรสาครอยู่อำเภอหยัง
1,000 กว่าวิวครับปื๊ดว่ามันได้ใส่วะ
เออ
แบบเอ้าแล้วช่องเราไม่ได้ดังแต่ว่าถ่ายติดน้อง
โอ้โหจากนั้นว่าอยู่สมุทรอยู่
อันเดียวลอง
อ
สมุทรสาคืรครับ
ม
เนี่ยผู้
นี่อำเภอ
คนนี้ครับผมลองลงองค์อิงบังดูว่าสันนะ
เออ
อย่างมึง
ล
นี่ครับ
งไปปุ๊บพอลงคลิปไปปุ๊บได้พันกว่าวิวค่อยก็เงิดก็งอแล้วเนาะวันนี้จักคนติดตามมาได้ใส่เป็นร้อยเป็นพันเออค่อย
อืม
สวัสดีบ่าวเบียร์
เพิ่งเข้าใจว่าคนที่ดูองค์อิงแล้วเขาจะดูอันอื่นไปด้วย
สวัสดี พี่จำลองครับ
เออ
ก็คือนี่คลิปแรก
อันนี้บ่แม่นสายโดยตรงแม่นบ่บ่สายลูกทุ่งหมอลำโดยตรงแม่นบ่นี่
โอ้
เจ้าแม่
ฮะ
แต่ลูกทุ่งเนี่ยแหละอีก
สายลูกทุ่งอินดี้นี่บ่
ภาษาอังกฤษไหมจ๊ะ
ก็บ่ได้ตาม
แน่นผม
ก็บ่
โอ้แต่
ไม่ได้ตาม
ได้ตามไผ
ภาษาอังกฤษ
แต่บ่ได้ตามเป็นอันนี้
เนี่ย
นี่คนพาไป
เป็นนักร้อง ผู้ว่าไป
โอ้
อืม
ครับ
ผมเอาจริงๆผมมักแอนอรดีก่อนแต่ว่าผมตามบอสโจตั้งแต่เราเป็นผู้บ่าวซ้ำน้อย
อืม โอ
ข้าว้หวานมีหมดแล้วจ้ะ
ตั้งแต่แบบ
มีที่ไปที่มาอยู่
แม่นมีน้อยไปฮู้จักสาวน้อยเพราะว่าผมบวช
อืม
ก็เดี๋ยวบอกเรื่องเพลงข่อยเนี่ยบอกเรื่องเพลง
อยู่ เดี๋ยวค่อยเว้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็น มัน
ผมเป็นคนบวชเรียนกับบ้านบ่เคยรวยเท่าไหร่
เออ
บวชเรียนอยู่วัดท่าพระ
ไม่ว่ามันเพลงข่อยเจ้าข่อยได้เป็นนักแสดงนำ
เออ
ได้
อยู่
บอกเรื่องเพลงก็เจ้าจิตแต่งแนวไหน
ใจเย็นใจเย็นมัน
เอาบอก
พอก็เริ่ม
วัดท่าพระขอนแก่นแต่โม่ผมนะ
โอ้
โม่ผมบวชอยู่วัด
ข้าวเรื่องมันจะเป็นแบบว่า
เจ้า เป็นคนไสก่อนนี่
เจ้า
โอ้ยเขาออกไปเนี่ย
สกลครับ
ฮะ
นะ
อยู่สกลครับ
อยู่สกล
แม่น
โอ้
โม่ผมบวชอยู่วัดโนนเมืองไอ
เอาแต่เวลาแล้ว
อัน บ้านสาวน้อยพอดี
เออ
อ่า
บ้านบอสโจ
แบบว่าให้เจ้าสิไปแต่งงานกับแม่
บ้านแพงเนาะ
เดี๋ยว
สังฆทาน
แม่น
แล้ววันนี้
บ้านแพงสารคาม
ไปว่า
ครับ
เจ้าแต่งงานกับแม่สังฆทานเสร็จปุ๊บเราข่อยอกหักก็เสียหน้ามันจะเป็นแล้วก็ยึดเถียงหน้ามันจะเป็นเพลงสไตล์แนวนี้
เออ
อ๋อครับเอาเรื่องเพลงไปน้ำครับ
เออเอา เอา ซัมมาปีแล้ววะ
บัดนี้ อัน
เออ
ข้อมูลตีกันได้บัดนี้เจ้าสิไปบวชอยู่ขอนแก่นได้บัดนี้
เออ
เนื้อเรื่องเจ้าสิไปบวชอยู่ขอนแก่นมีหมู่อยู่บ้านแพงได้บัดนี้
เออไม่
แม่นแล้วก็สิไปแล้วเสร็จปุ๊บข่อยอกหักเสร็จปุ๊บข่อยก็ไปบวช
เออ ค่อยสิเป็นตัวยังไง
นี่ครับ
หัวจะปวด
ระหว่างเดินทางเนาะระหว่างนี่แหละครับช่องไหนเนี่ยช่องที่เจ้าเล่าประวัติอยู่นี่คือช่องใด
เอาเรื่องมาปนกัน จ้องไก่ธนกิจครับผม
ไก่ธนกิจเนาะทางแอปฟ้าบ่
F อ๋อ F
จะแดง
นี่ละ F แดงนี่ละ
อ๋อทาง YouTube นี่แหละครับ
แมน
ไก่ธนกิจนะครับ
ถ้า F ฟ้าก็เป็นไก่โทนี่กระตากครับผม
อืม นี่ครับมัน
คนติดตามครับ
เว้าที่ไปที่มาเนาะ
แมนครับ
เราจบหรือเปล่า
ฮะ
เป็นหยัง
ยังบ่จบเลยยังบ่จบ
บอก ก็คือไป
ว่าเป็นหยังเจ้าคือไก่
บอสโจยังเป็นสาวยังเป็นบ่าวสำน้อยอยู่ตอนนั้น
เพลงที่หูจักเพลงแรกเพลงของบอสโจ
อา
อัน
ที่ว่าไปบวชมานะ
รักต่างวัย
อ๋อ
หักห้ามหัวใจทำให้ปวดร้าว
มันเคยเว้าอยู่ อาฟังเอาพี่น้อง
หลงมักผู้สาว อายุแก่เกินกัน
เออ
สิเฮ็ดจังได
แน่นอนเลยวะ
นั่นแหละ
หัวใจเราอยากทอดสะพาน
เนี่ย
อายุปิดกันเส้นตันให้เรา
โอ้ยสั่นเลย จับ
มันมีที่ไปที่มาครับ
อับอายเพลงนี้แหละ
จากที่เงียบๆเนาะจาก
ไปเอาข้าวมา
เนี่ย
ที่ช่อง
ไปอยู่
ช่อง
เงียบๆ
สระบุรี
เงียบ
มาลงคลิปอีหล่า
ๆลงอีหล่าคลิปเดียว
นั่น
คนจักมาได้ใส่เป็นปุ่มเป็นงนปึ้งทีเดียว
โอ
100 ก้ว่า
เราเขียนเพลงเขียนต้องเฝ้าเขียนเนี่ยเพราะว่ามันต้อง
เขียนเขียนได้เพลงเดียว
ต้องว่าปล่อย
บอกคนละเรื่อง
เอาคนละ
โอ้
ว่า
โอ้
<laughs>
ปล่อยก่อนสงกรานต์เนาะ
บ่แม่นบ่เออคลิปเดียวคลิปเดียวเนาะเอา
ลงไปหนึ่งคลิปแล้วมีคนรู้จักแบบ
เออถ้ามันดังใส่สงกรานต์นี่ไง
แม่นแม่น
ปึ้ง
อาจจะปล่อยก่อน
เออ
แบบ
พี่น้องอาจจะปล่อยก่อนสงกรานต์
นั่นแหละ
หลังจากหัน
นะพี่น้อง
เออ
บ่หลับบ่นอนค่ะ
ปล่อยแบบปึ้งเลยบ่
แม่นปล่อยที่ว่าปล่อยแล้วเสร็จปุ๊บ
โอ้
คนละเรื่อง
เออเออคนละเรื่องเนาะโอ้เออ
เริ่มตีกันแล้วตอนนี้ เรื่องเริ่มเนื้อเรื่องเริ่มตีกันแล้ว
เออเออว่าข่อยว่าสินอนนั่นล่ะว่าข่อยนอนบ่หลับข่อยได้ยินเสียงเว้านะ
จักเส้นกระปุ้นจักตำบักหุ่งออกดังแล้วครับตอนนี้
เออ เออนี่ นี่ครับที่ไปที่มาคือลงคลิปอีหล่าเนาะ
ลงคลิป
บัดนี้ก็เลยจั่งใดบัดนี้ต่อไป
ก็ต้องขอขอบคุณFC น้องกีตาร์ด้วย
อา
แล้วคลิป
น้องมีน้องเบียดน้องหยังบ่
ที่มีน้อง อันนั้นเครื่องดนตรีครับ
น้องคิดน้องแคท
บ่
น้องกีตาร์
เออ
คลิปนึงมีดังใน80,000 กว่าวิว
นั่น
บ่เพิ่นแปลว่าเพิ่นเปิดแท่งกันบ่เพิ่นเร่ง
ฮัก
ไม่คลิปดัง
เพิ่นปรับ
ฮัก
เออ
เอาจนสุด
เนาะฮัก
ปรับสุดเนี่ย
ฮักไอ้ไรอีหลีเพลงนั้น
โอ
อาจารย์มอด
เปิดดังบ่ลำ
้
อาจารย์มอดปรับ
โพงดังบ่
เออ
สุดอาจารย์มอดแล้วอาจารย์มอดปรับสุด
ลำโพงเสียงดังบ่
กีตาร์เนาะศึกวันดวลเพลงเนาะแม่นบ่กีตาร์
ก็ดัง แมนแมนไออันนี้ก็เด็กสารคามคือกันครับผมเด็กสารคามเสียงดีดี
เออนั่นแหละ เออ เสียงดีๆ
ถึง
ประมาณนี้ก็บ่หลับบ่นอนค่ะ
แล้วก็กลายเป็น ได้รับทายคลิปองอิงละผู้ใดทายองอิงค่อยไปเบิด ตอนนั้นนี่
นี่
คลิปเสียนนท์บอสโจ
อืม ติดตามเบิดเลย
ติดตามมาเลยผู้ใดอยู่ในองค์กรนะช้างจักรพงศ์จักรพันธ์ในต้น
เออ เอา เคยนี่บ่เคยโทรศัพท์หลุดใส่หน้าผากบ่ถามหน่อย
ข่อยอกหัก
เคย ใส่ดังใส่ดัง
เออ
บ่หลับบ่
ไว้ใช่ไหม
โอ้
นอนค่ะบ่หลับบ่นอน
เจ้า
เอออีหลีแหละ
ฮู้บ่
ประเด็นคือใจเดิน
อันนี้ข้อยถ่ายได้อยู่เพราะว่าเราลองลบลิขสิทธิ์นะ
เจ้า
แต่
ไปจังซั่นข่อยสิเฮ็ดจังได
นี่แหละครับวุฒิเจริญทรัพย์ครับสไตล์วุฒิเจริญทรัพย์
บดกับบด
เจ้าฮู้อยู่บ่
อ่าฮะ
ว่าคนเห็นแล้ว
สวัสดีครับ
น้ำตา ไหลเอ้ย
เอาโอ้ย
โอ้ยตอนไหนได้ไหลเอ้ยวันนี้แม่
ครับสวัสดีพี่
อันว่าคลองจองกันเลยนะ
มันไปตะไกลแล้วไปฮอดฮอดเลย
ว่ามันท่องอาขยานเนาะ
บอกลงเลยนะลงแบบ
ตอนนี้ก็กลายเป็น
นี่ครับ
FC อีหลาโดย
แบบ
น้ำตาไหลบ่
ธรรมชาติ
โดย
น้ำตาไหลพร้อม
โดยธรรมชาติแบบ
เออเขามาแบบรู้ตัวบ่นี่หรือบ่รู้ตัวเลยอยู่ดีๆก็
นี่พวกนี้ปูว่าไป
เออนี่ๆๆครับนี่ครับ
ไปปุ๊บเห็นแล้วก็แบบ ก็ไม่รู้ว่านางเป็นใครนะ
เออ
นางร้องเพลงอย่างขึ้นค่อยกันธรรมดาเฉยๆเพราะเด็กตาดำๆค่อยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลยเพลงแรก
อืม เออ อืม
แล้วก็เพลงนางไอ่ของไอ้อะ
เออ
จนฮอตซุมื้อนี่ละยังออกมาได้อยู่
ผาแดงของน้องผาแดงของน้อง
เออผาแดงของน้องเออ
โอ้
<laughs> นางไอของไอผาแดงของน้อง
โอ้ผมเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกเพิ่นเออนางไอของไอ
มันเป็นนางไอของไอเด้
ว่าเป็นมุกดอก แล้วบอกแต่เจ้าบ่ทันได้ขึ้นมาแล้วนะเออเนี่ย
เออบ่ ผาแดงของน้องผาแดงของน้อง
ผาแดงของน้องปะ
ผาแดงของน้อง
ผาแดงของน้องก็เป็นนางไอของไอเด้
เอาสมาชิก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ฝากช่อง
ฝากช่อง
เลิศซับด้วยนะครับ
ฝากช่อง
ฝากช่องน้ำเด้อครับฝากช่องอ๊อฟมังสโลปิ๊งปิ๊งน้ำเด้อครับ
ฝากช่องนั้นด้วยครับอยู่แถวโคราชครับผมจะไปฮอดปุ๊บมันจะเป็นอำเภอนั่ง
ฝากช่องไหม
โอ้อันนั้นมันปากช่อง
ฝากช่อง
ฝากช่องฝากช่อง
ข่าวเมื่อวานว่ามันจิโปมแตกห้างหมดเดียว
ฝากช่องไก่ธนกิจด้วยนะครับผม
ค่อยบ่ได้เว้าแล้ว
ถ้าช่องสีฟ้านี่ครับอ๊อฟมังสโลปิ๊งปิ๊งนะครับผมแล้วก็
ฝากด้วยนะครับ
ไก่ธนกิจ Official
ช่องจินนี่ Official
ถ้าเป็นช่องฟ้าเป็นไก่ตัวนี้กับ
ข้างหลังนี่ครับช่องยังครับข้างหลัง
ข้างหลังรับครับ
นอนค่ะ
รับ
โทน
ช่องรับ
โทนโทน
โทน
เออ
แอปเป็นเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เฮ้ยฮะ
เฟซบุ๊กพี่โทน
เจ้าแม่ช่องยังเจ้า
ฮะ
เจ้าช่องยัง
ใครบ่เอาบังโซโลปิ๊งปิ๊งครับ พอกันหน้าการหน้างานกับทักทายกันหน่อยครับเมื่อคืนก็หลายอยู่เมื่อคืนนี่
ที่มาของซื้อเพิ่นครับผมเพิ่นไปร้านอาหารเพิ่นมักไปเอาอาหารมา
อ๊อฟ
อ๊อฟเข้ามานะ
แล้วที่มาซื้อไก่เนี่ยบัดนี้
ช่องยัง
ซื้อไก่ป่ะ
ช่องวุฒิเจริญทรัพย์พี่น้อง
อ๋อช่องวุฒิ
คอยเสีย
นั่นแหละ
เจ้า
หัวจะปวดอยู่น้ำกัน
ยังมียังนะครับมวนกรุ๊บเหรอครับนี่
นี่มา
วุฒิบ่ปลาข่อย
ยังเป็นยังเนี่ยเดี๋ยวอยู่ซึ่งรถนี่
คอยอยากได้แสนซับก่อนสงกรานต์พี่น้องจัดให้บ้าน
จัดให้เพื่อนนะครับ
ได้แสนเจ้าเฮ็ดหยังแก้
ไปจ้างสาวหน่อยไหมพวกเจ้าเบิ่ง
ปาด เจ้าเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหม
เจ้าสิจ้างพวกไงบ่
บ่จ้างกูปิดซื้อกูปิดแล้ว ไปให้พวกเจ้าเบิ่งเลย
เออบ่จ้างกลุ่มปิดแจกคนละคนเลยบ่
บ่จ้างซื้อข่อยผู้เดียวเนี่ยแล้วก็เบิ่ง
เบิ่งน้ำกันโอ้ยว่ามันมวยตัว
อ๋อแบบว่านั่งน้ำกัน
เออ
นั่งเบิ่งน้ำกัน
บ่กันนั่งในรถเรานี่ล่ะนี่
คือจริงหนังสายยา
เก็บค่าบัตรอยู่บ่บัตร
บ่เก็บบ่เก็บขายแต่
เอาล่ะพี่น้องเออ นี่ล่ะ ตอนแรกก็ว่าสิฟังประวัติพ่อใหญ่ไก่เนาะ
ถ้าค่อยแสนซับนี่นะ
เอา
บ่เจ้า
เจ้าจีจ้างยังบ่นี่
เจ้าซื้อไก่ไปยังคือซื้อไก่
ค่อยสิจ้างค่อยนี่ล่ะไป
เอาแล้วถามว่าเป็นยังคือซื้อไก่
ซื้อไก่บอกอันนี้พ่อเล่าให้ฟังนะ
เอาประวัติ
ประวัติอีหลีล่ะแบบบ่ได้ตลกเลย
เอาประวัติปูนางอ่ะ
ฮะ
ประวัติปูนาง
เฮ้ย
อ๋อประวัติเสื้อ
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เลยเฮ้ยค่อยปล่อยเป็นไทยให้อีกเทื่อนึงเนาะประวัติศาสตร์
ดูกระปวดหัว
เดี๋ยวไปสิเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเลยพี่น้องกันนะ ก็คือสมัยแตะก่อน
สองรอบเลย
สมัยแตะก่อนนะเขา
อ่ะก่อนสิเข้าประวัติศาสตร์ครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ครับ อาจจะบ่มีหยังบ่ <laughs> เออวันที่พวบแตกข้างเนาะเอาถือว่าเป็นสีสันเป็นความมวลความซื่นครับในการเดินทางไปหาอีหลาน้อยอุ้งอิงครับ
เล่าประวัติศาสตร์ในไอ้วุฒิฟังกันแล้ว
สำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ครับ
สมัย
ครับ สวัสดีครับผม
สมัยแต่ก่อนนะคน